อัปเดต skincare routine รักษาสิวช่วงนี้กันค่ะ เนื่องจากเราเนี่ยไม่ได้อัปเดตสกินแคร์มานานมากๆแล้วเราก็รู้สึกว่าช่วงนี้แบบหน้าดีขึ้นมากจากที่ผิวแบบเห่อๆแบบนี้ก็เลยอยากจะมาอัปเดตสกินแคร์กันว่าช่วงนี้เราใช้อะไรบ้างนะคะ ที่เช็ดหน้าก็จะเป็นของ Nu Formula นะ เป็นขวดเล็กนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเวียมาเที่ยวเกาหลีนะก็จะมาเป็นการอัปเดตสกินแคร์ด้วยเลยว่าใช้อะไรบ้างในช่วงที่แบบท่องเที่ยวนะคะแล้วก็โฟมล้างหน้าของอันนี้เป็น Neutrogena นะแบบว่าใช้มาตลอดเพราะว่ารู้สึกว่ามันลดสิวได้ดีมาก ล้างหน้าเสร็จแล้วต่อไปสิ่งที่เราจะใช้ก็คือเป็นของลากากอันนี้เป็น toner pad นะเป็นแบบ travel size นะคะ เพราะว่าเรามาเที่ยวอยู่ on vacation ทุกคนก็เลยพกแบบ travel size มาด้วยอันนี้คือลดสิวได้ดีมากเหมือนกันเป็น toner pad ตัวหนึ่งที่แบบว่าอยากให้แนะนำไปลองใช้ดูแล้วจะแบบชอบอันนี้แบบมีทั้งหมด3แผ่นใน1ซองนะ แปะไว้เลยเอาเป็นแบบทำเป็นมาร์กหน้าก็ได้นะทุกคน คือมันฉ่ำมากแปะไปเลย ก็จะแปะทิ้งไว้อย่างนี้ประมาณ 5-10 นาทีนะคะ แต่ว่าอันนี้มันก็เริ่มแห้งแล้วแล้วก็เอาออกเลย มันก็จะซึมเข้าผิว ต่อไปเป็นตัวช่วยที่สำคัญที่สุดที่แบบช่วยเรื่องสิวเลยคือ BK สิวหน้าตาเป็นอย่างนี้ อันนี้คือชอบใช้มากแบบมากๆแล้วประเด็นคือฉันขนมาเกาหลีด้วย อะทาเข้าไปเลยนะคะ อันนี้คือช่วยปลอบประโลมผิวดีมาก คือมีช่วงก่อนที่แบบว่าเวียเป็นสิวใช่ป่ะก่อนแต่งงานอะแล้วก็แบบเครียดมากเลยก็เลยใช้ตัวนี้แบบตัวเดียวจบแบบเอาอยู่สิวสงบก็คือผิวแบบได้รับการปลอบประโลมที่ดีมากอะอยากให้ไปลอง แล้วก็พกมาอีกอันนึงเป็นอันนี้เป็นกันแดดนะคะ คือพกมาด้วย คือฉันบินมาไกลถึงเกาหลีก็ยังพกเขามาด้วย เป็นกันแดดนี้ใช้ง่ายก็คือใช้จนจะหมดแล้วอะแบบว่าคือมันเป็นเบสสีเขียวมันทำให้หน้าสว่างขึ้นนะคะ แล้วก็ใครที่แบบว่ามันสิวแล้วไม่รู้จะใช้กันแดดอะไรก็สิ่งนี้ไปตามได้เลยมีขายในเซเว่น ฉ่ำมงฉ่ำลงเลยต่อมาเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ฉันอยากใช้มากแล้วก็ได้มาแล้วคือเป็นนี้ อันนี้เป็นรีจูออลนะคะ ที่แบบว่ามันดังๆในแบบ TikTok มากแบบคนเกาหลีต้องซื้อใช้กันมาก มันมีขายในร้านขายยานะทุกคน แล้วประเด็นคือราคาแพงมากเลยหลอดแค่นี้แบบ1,000 กว่าบาทก็คือแบบ อ่ะแต่ว่าก็ได้เอามาลองแล้วมาลองว่าแบบมันจะเลิศจะปังยังไง เนื้อเป็นแบบเจลๆอย่างนี้นะ ทาไปเลย มันเป็นแบบ PDRN ก็คือจะเป็นเหมือนแบบว่าสเต็มเซลล์ปลาแซลมอนในอย่างนี้ เราก็ทาไปที่หน้าเลย นะจ๊ะช่วงนี้ routine skincare ก็จะประมาณนี้นะคะก็จะใช้แบบวนๆกันไปเรียบร้อยนะคะก็จบแล้วสกินแคร์ช่วงนี้ก็จะแบบง่ายๆรวดเร็วทันใจไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะแล้วก็ผิวดีขึ้นมากๆก็ถือว่ามาอัปเดตสกินแคร์ให้ทุกคนดูแล้วนะคะหลังจากที่ผ่านพ้นมานานมากๆแล้วนะ โอเคเรียบร้อยค่ะก็เดี๋ยวไปพร้อมนอนแล้วก็ลิปมันของอิงกุโอ้โหสภาพคือแบบผ่านงานใช้งานมาอย่างหนักหน่วงนะคะอันนี้ก็แบบว่าดีมากเหมือนกันนะทาไปเลย คือฉันใช้งานแบบจริงจังเวอร์ โอเค ก็เรียบร้อยพร้อมไปนอนได้แล้วค่ะไว้มาเจอกันคลิปหน้านะคะ